ย่างเสร็จเรียบร้อยแดงๆแบบนี้นะครับไก่ย่างแดงนะครับไก่ย่างแดง สูตรขายตลาดนัด ครับผมวันนี้พามาทำไก่ย่างแดงนะครับโบราณนะครับไก่ย่างที่เขาขายตลาดนัดไม้ละห้าบาทสิบบาทอะไรเนี่ยแดงๆอ่ะนะครับผมก็เดี๋ยว ไปดูก่อนว่าสูตรของผมมีอะไรมั่งนะครับก็ไปต่อยอดทำขายกันได้เหมือนกันนะครับรสชาติโอเคเลยนะครับ ครับอันนี้ไก่เราก็ผมซื้อมาเบ็ดเสร็จแล้วก็หนึ่งกิโลนะครับมีปีกด้วยมีมีโครงนะครับผม เดี๋ยวโครงไก่เราก็จะทุบนะครับเนี่ยเอา เนี่ย ทุบให้กระดูกเขาแตกนะครับเวลานั้นจะ ทานง่ายนะครับทุบแบบนี้ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีที่เราจะเอ่อเสียบไม้นะครับผมนี่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ใส่ลงไปโขลก อันนี้ก็สามเกลือที่โขลกไว้นะครับสูตรผมก็ใช้น้ำตาลปี๊บนะ อันนี้สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ผงชูรสนะครับอันนี้ก็ตามชอบเลย อ่า สีผสมอาหารสีแดงนะครับ บางคนใช้สีแดงส้มก็ได้นะอันนี้ผมมีสีแดงอยู่บ้านก็ใช้สีแดงแล้วกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ประมาณหนึ่งฝาของเขา อ่า อันนี้ก็ผสมให้เข้ากันนะครับผสมให้น้ำตาลละลายเลย โอเคเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหมักกับไก่นะครับ นี่เข้ากันแล้วเราก็ใส่ไปที่ไก่เลย เสร็จแล้วอย่าลืมใส่ถุงมือนะครับไม่ใส่เดี๋ยวมือเราแดงนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ นี่พอเราเข้ากันเสร็จแล้วจะเอาไปเสียบไม้เลยก็ได้หรือหมักไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเอาไปหมักสักอย่างน้อยนะผมว่าถ้าให้เข้ารสชาติสองชั่วโมงนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาทำทานเองก็ชั่วโมงเดียวพอนะครับแต่ยังไงก็ต้องหมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ผมจะหมักไว้นะครับ นี่ครับผมก็ หมักไว้สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเดี๋ยวเราก็มาย่างกันนี่เตาก็ใช้แบบนี้นะครับแล้วก็หากระมังเก่าๆรองให้สูงหน่อยนะครับเดี๋ยวก็มาย่างกันเลยนี่ก็ เสียบไม้ไว้ละ นี่แล้วก็คอยกลับบ่อยๆตอนแรกๆนะครับก็ย่างห่างๆหน่อย ครับผมก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแดงๆแบบนี้นะครับไก่ย่างแดงนะครับเดี๋ยวก็ไปกินกับข้าวเหนียวก็ได้ส้มตำก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผม นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูไก่ย่างแดงนะครับที่เขาขายกันตามตลาดนะครับผมนี่แดงๆแบบนี้นี่ทานคู่กับข้าวเหนียวก็นึ่งไว้แล้วนี่ อ่านี่ตำถั่วก็ถั่วที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับก็ มา สรรสร้างเมนูกันนะครับนี่ไก่แดงๆแบบนี้ เดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย มาครับผมเรียบร้อยสำหรับ เมนูไก่ ย่างแดงตลาดนัดนะครับนี่แดงๆเลยนะครับวันนี้ก็ ทานกับตำถั่วถั่วที่ปลูกไว้นะครับนี่ มาลุยกันเลยนะครับผม อันนี้มีหลายอย่างมีโครงมีอะไร ปั้นท้าย โอเคครับ ร้อนนะครับก็ใครอยากไป ต่อยอดก็ จัดการเลยนะก็ขอบคุณที่รับชมเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ